ครับสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ นะที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็รอแม่นางนะครับหลังจากที่ ดริปกาแฟเรียบร้อย ตอนนี้ก็รอคนชิมนะครับรอคนชิม ก็เดี๋ยวไปวิ่งมาวิ่งไปถึงไหนไม่รู้เนี่ย ก็เริ่มช้านะครับเพราะว่า หลังจากดริปตามสูตรนะครับก็คือแบ่งน้ำออกเป็นหกไอ้ห้าส่วน นะก็ดริปตามเวลาที่ สี่สิบห้าวินาที นะตอนนี้ก็ รอให้ น้ำกาแฟนะครับน้ำกาแฟถูกกลั่นกรองนะครับ ด้วยแก้วดริปนะ อันนี้ก็จะ หล่นลงไปในถ้วยนะ หยดลงติ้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 งอยู่นะครับนี่ยังไม่หมด ก็จะรอแม่นางเขามาชิมนะเพราะว่า เราไม่ใช่คอกาแฟ กำลังวิ่งมาครับสงสัยเป็นลมไปแล้ว <laughs> วิ่งไปไกลเหลือเกิน อันนี้ก็กังหันลมก็หมุนติ้วๆนะครับตอนเช้าลมอากาศ ลมชิวๆเย็นสบาย ในช่วงเช้า รับแดดอุ่นนะครับรับแดดอุ่นวิตามินดี แล้วก็ จิบชานะครับพร้อมกับกล้วยน้ำว้า นะผมชอบกินกล้วยน้ำว้านะครับที่จริงเป็นกล้วยของเจ้ามะเดี่ยว ก็ เดี๋ยววันนี้อาจจะแวะไปหาเจ้ามะเดี่ยวนิดนึง นะเอากล้วยไปให้เขา เดี๋ยวดื่มชาก่อนแล้วก็กับ แซนด์วิช อันนี้เป็นชานะครับอันนี้เป็น กาต้ม ชาผมนะครับ ต้องมีติดไว้ประจำตัว ดื่มชาแล้วอารมณ์ดี นะครับดื่มชาตอนเช้าๆนะครับ รับบรรยากาศ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆก็จะมาออกกำลังกายบ้าง แล้วก็ มาชมบรรยากาศยามเช้าบ้างนะครับในส่วนของกังหันลมนะครับ มาแล้ว นึกว่าเป็นลมไปแล้ว อ่ะลองชิม
ไหนโอ้โห
ฝีมือ ขั้นเทพ เดี๋ยวจะให้ คอกาแฟเขาชิมนะครับ
ใส่น้ำตาล
ลองลองก่อนลองลองดิบๆก่อน
ใส่น้ำตาล
ลองดิบๆก่อนเดี๋ยวค่อยชง มันเย็นนิดนึง
เอาเฮ้ยขม ขม
อ้าวก็ขมดิ
มันต้องขมอยู่แล้วแหละขอน้ำตาลนิดนะ
ไม่เราลืมลืมลืมดูได้แล้วมันกลิ่นเป็นไง
โอเคอยู่
รสชาติ
อืม ได้กินกาแฟมากเลย
อันนี้เป็นสูตร
สูตรอะไร
พิเศษ
เปิดให้หน่อย
หอมไหม
หอม
มันเป็นเอสเปรสโซ่เนาะ
อืมเข้ม
เอสเปรสโซ่เข้มนะครับ นี่ใส่น้ำตาล
สองช้อน
นมละแมวนม
ไม่เอา
อันนี้ก็
พูดถึงว่าถ้าก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะดิบๆอ่ะ
ก็ไม่อยากชิมนะครับเพราะว่า
เอาไหม
เดี๋ยวติด
โอเคเลย ขนมปัง แซนด์วิชหมูหยอง
อืม
เอาไหม เป็นยังไงสูตรนั้น สูตร
อืม
สูตรอะไรนะของของอะไรนะคนญี่ปุ่นที่ว่า
อ่าสูตร
ชนะเลิศน่ะ
สูตรชนะเลิศนะครับสูตรนี้เป็นสูตรอ่า
ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ
การดริปกาแฟนะครับของเขา ก็องค์พักรักจำอะไร ก็น้ำสามร้อยมิลลิลิตรนะครับแบ่งน้ำออกเป็นหกส่วนเอ้ยห้าส่วนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการดริปต่อละหนึ่งครั้งก็คือสี่สิบห้าวินาที ก็ลองดูนะครับแล้วก็ลองปรับสูตรแล้ว นะอุณหภูมิน้ำก็อยู่ประมาณที่เก้าสิบห้าองศา ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับก็คือไม่ต้องมี ที่วัดนะครับเราก็ ต้มน้ำให้เดือดน้ำเดือดประมาณร้อยองศานะครับเราก็ วางทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ ขั้นตอนแรกก็คือ การพรมน้ำลงไปที่ ตัวกาแฟนะผงกาแฟแล้วก็ทิ้งไว้ อยู่ในช่วงสี่สิบห้าแล้วก็เทน้ำสองน้ำสามตามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ลอง ลองเอาไปใช้ดูนะครับอันนี้เป็นสูตรสูตรที่ ชนะเลิศนะครับในการแข่งขันดริปกาแฟ <laughs> เอเขาก็มีการแข่งขันเนาะ เรื่องดริปกาแฟก็มีการแข่งขันเราก็ไปปรับสูตรนะเอาใช้นะครับเราต้องการจะใช้ สูตรไหนมันอยู่ที่เรานะครับก็คือว่าเราต้องการรสชาติที่มันเค็ม รสชาติที่ ขมหรือเปรี้ยวอย่างเงี้ย นะสำหรับน้ำ สองน้ำสามนะเป็นน้ำสองน้ำสามเป็นน้ำที่ควบคุมในเรื่องของ ความเปรี้ยว ความ ของกาแฟนะครับ ส่วน น้ำสี่น้ำห้านี่ก็จะเป็นในส่วนของการควบคุม body นะครับก็คือ เราก็จะปรับ เอาว่า เราใช้ปริมาณน้ำในช่วงไหนเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ เนี่ยลองชิมดูดิ
กินกาแฟแบบอื้อหือ ขม โอเคไหม
ก็กาแฟก็ต้องขม อ่านี่
มันมันมันได้รสชาติกาแฟมากไง
คือ เคยดื่มกาแฟมามาหลายปีแล้วนะครับเป็นคนที่ติดกาแฟแต่ว่าพอได้ นะลิ้มรสชาติของกาแฟ ที่ดริปเองนะครับ อืมก็ ใช้ได้ครับเป็นเป็นขมที่ นะขมแล้วก็ไม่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 เปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยว
กลมกล่อม ไม่เปรี้ยวนะ
ก็สูตรนี้ อ่าลองลอง
อืมถ้าส่วนมากกาแฟ กาแฟเข้มไอ้กาแฟเปรี้ยวๆนี่มันจะเปรี้ยวอันนี้มันไม่เปรี้ยวนะ
อืม ก็ไม่เปรี้ยวไงเพราะว่า
อืม อืม
ก็มือเทพเป็นคนดริปไง
อื ม วีก
<laughs> เออ เรา มือเทพเป็น
มันไม่เปรี้ยว
ก็อุปกรณ์การดริปนี่แหละครับก็คือแม้แต่ในส่วนของถ้วย อากาต้มเนี่ยก็ มีส่วนนะครับการดีไซน์การออกแบบในส่วนของคอที่สำหรับ ในการรินรินกาแฟนะมันก็จะเป็นลักษณะคือเป็นหลอดนะครับเป็นหลอดเล็กๆนะเวลาเทลงไปนี่ก็ มันก็จะเป็น
ตู้น่ารักนะ
ความพอดีนะครับความพอดี ก็ไม่ใช่กานี่นะครับ ถ้ากานี่นะ บวบ ก็จะเป็นลักษณะของน้ำที่จะลงไปสัมผัสกาแฟมันก็จะเป็น คอยาวๆนะครับบวกด้วยเวลามันจะรินมันไม่ใช่โจกลงไปนะครับก็นั่นแหละ ในส่วนของ ตัวดริปกาแฟตัวนี้ก็คือจะเป็นกรวยนะครับแล้วก็ เขาก็เจาะรูเล็กๆนะครับแล้วข้างๆนี่ก็จะเป็นลักษณะซึมๆนะครับ แล้วก็จะรินตกลงไปใน ถ้วย
รู้สึกว่าไอ้กากกาแฟนี่มันจะฆ่าแมลงได้หรือเปล่า
ได้ได้ได้เขาจะเอาอ่า ที่สำคัญนะครับ กากของไอตัวกาแฟที่เราดริปเนี่ยเนี่ยตรงนี้
ใช่ไหม
เราสามารถที่จะเอาไป ผสมน้ำนะครับแล้วก็ฉีดเพื่อ ป้องกันแมลงนะฆ่าแมลงนะในส่วนของตรงเนี้ยไปผสมน้ำผสมอะไรเนี่ยไปตากแห้งแล้วก็ผสม ตาก แล้วก็ผสมน้ำเพื่อฉีด พวก
แมลง
ไล่แมลงนะครับแมลงพวก ตรงนี้ช่วยได้พวกมดมดพวกมดปลวกอะไรพวกนี้แหละ เดี๋ยวเราก็อันนี้อย่าไปทิ้งนะครับพวกกากกาแฟที่ว่าเราดริปหลังจากเราดริป เรียบร้อยแล้วหรือต้มนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับคราวหน้าก็จะมาโชว์วิธีการ
เอสเปรสโซ่
ใช้
อะไรนะ
การต้มนะครับใช้มอคค่าพอตนะครับมอคค่าพอตตัวนี้นะก็เดี๋ยวจะ
ใช้แรงดันนะ
เป็นเป็นหม้อต้มแรงดันนะครับที่
ต้มแรง
ตัวนั้นก็จะเข้มเข้มมากกว่านี้นะครับเพราะว่า ตัวนั้นก็คือเป็นการใช้ ระบบ ไอน้ำนะครับไอน้ำดันดันน้ำนะครับดันน้ำเพื่อเพื่อเพื่อจะ ไปละลายกาแฟ ตัวนั้นก็จะจะจะเข้มนิดหนึ่งเข้ม เข้มข้น อันนี้ก็ถือว่าเข้มนะ
สุดยอด
ก็เป็น
เข้มมาก
กาแฟแก้วแรก นะสำหรับผมนะครับที่ ดริป <laughs> ก็
พอดีเลยแก้วหนึ่ง
อืม
พอดี
ก็ใช้สูตรเดียวสูตรที่พี่
น่ารักกันรถ
อ่ะก็เช้าๆนี้เดี๋ยวจะนั่งรับบรรยากาศแล้วก็ ดื่มชาส่วนเขาก็จะดื่มกาแฟแล้วก็ออกกำลังกายวิ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีรถตู้น่ารักน่ารักเขาก็จะมา เที่ยวนะ อาจจะเป็น เป็นรถตู้นอนนะครับเป็นรถตู้นอน
อืมน่ารักเลย
ช่วงนี้กำลัง กำลังฮิตนะครับรถตู้ที่ใช้สำหรับในการแคมปิ้งนะครับก็ หลายคนก็ใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะมี สีสันน่ารักครับแต่ง เป็นรถตู้นอน ก็เดี๋ยวถ้ามีปัจจัยก็จะอาจจะหาไว้สักคันหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ นะครับที่เขายายเที่ยง เขื่อนลำตะคองนะครับกังหันลมกำลังหมุนติ้วๆนะครับบรรยากาศดีครับเช้านี้ สงกรานต์ เที่ยวยังไงก็ระวังนะครับโควิด ตรงนี้ก็ ยังระบาดอยู่เป็นเนืองๆนะครับ ยังไม่ได้ดูข่าวนะครับว่าเช้านี้ ปริมาณ ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปนั่งอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จบเช้านี้ด้วย กาแฟแก้วแรก
วิ่งได้อีกเป็นร้อยโลเลยพี่แก
ดีดนะครับนี่ก็ลืมกาแฟที่ผมดิบ <laughs>
<laughs>
อยากลืมเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวดิฟให้นะครับเป็นสูตร สูตรสำหรับ การ
ม้าดีดกะโหลก
ดิฟกาแฟที่ ชนะเลิศนะในในส่วนของอ การดิฟกาแฟนะครับแข่งขันการดิฟกาแฟ
มันมันไม่เปรี้ยวอ่ะเคยกินแต่กาแฟพวกเนสเนสกาแฟที่ก็กินตามแคนทีนเราอ่ะ
เปรี้ยวใช่ไหม
ถ้าสั่งกับเออมันจะเปรี้ยวไม่อร่อยอันนี้มันจะโอเคเลย
อืมมันอยู่ที่ตัวกาแฟด้วยหรือเปล่า
อืมน่าจะใช่อะ
มันก็อยู่ที่ตัวกาแฟด้วยไงตัว ตัวกาแฟที่เราใช้แล้วก็เป็นยี่ห้อเป็นอะไรพวกนี้
โห สัมผัสถึงความแบบ
ดี
บีบมันบีบมันแบบ มันเข้มไง มันโอเคอยู่รสชาติโอเคอยู่
คือความเข้มมันจะคุมที่น้ำสี่น้ำห้า ในเรื่องของความขมเนี่ยก็คือความขมความเปรี้ยวเนี่ยมันจะอยู่ที่น้ำสองน้ำสาม
มันได้อะ มันได้ปริมาณพอดีอะ
อืม
สำหรับกับที่ชอบกินประมาณนี้
อืม
ถ้าเล็กไปขนาดนี้มันก็ไม่
ไม่ค่าคัพหนึ่งของของ ของฝรั่งอ่ะเขาไม่ไม่ไม่เยอะนะแต่คนไทยเขากินเยอะ คนไทยเขาจะกิน แก้วใหญ่ นะสังเกตนะเรื่องของคัพหนึ่งของของเมืองนอกเนี่ยเขาจะ ประมาณครึ่งแก้วเนี่ย แต่ของเราเน้นปริมาณกินให้อิ่มนะส่วนใหญ่คนไทยก็คือดื่มกาแฟนี่ ดื่มเยอะนะครับผมว่า ฝรั่งเขาจะกินแค่นิดหน่อยนะเขากินพอให้รู้รส
แล้วเป็นถ่ายรูปให้
แต่ คนไทยนี่ ดื่มให้อิ่ม โอเคเดี๋ยวจะนะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับก็คือ ชมบรรยากาศแล้วก็ รอบๆนะเดี๋ยวก็จะเดิน อ่ะ เจอกันครับคราวหน้า ต้มกาแฟ